พยายามนะคะพยายามที่ จะหาเพลงลิขสิทธิ์ผ่าน แล้วก็พยายามที่จะมอบเพลง ที่ยังไม่ค่อยได้ร้องนะคะเพราะให้แม่ชื่นชอบด้วย อย่างเช่นเพลงนี้ก็พ่อให้แม่ร้องได้นะคะ แล้วก็เวลาก็ไม่ค่อยมีด้วยค่ะ ตื่นเช้าก็ไปเรียนนะคะช่วงนี้เรียนเยอะมากหนูพยายามไปเรียนทุกวัน เพราะว่าใกล้สอบปลายภาคแล้ว แล้วก็พยายามท่องเนื้อเพลงด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้นข้าวสุปรียา ขอกราบประทานอภัยไว้ด้วยนะจ๊ะ มีเรื่องเล่าวันนี้หนูไปโรงเรียนมา น่าจะประมาณคาบที่ 4ที่5นะคะไม่แน่ใจ เรียนคณิตค่ะคุณนิว และทีนี้ คุณครูเขาเช็คสมุดนะคะซึ่งงานต้นข้าวเนี่ยขาดอยู่ประมาณ4งาน 4 งานเลย เยอะนะคุณนิวตั้ง4งาน แล้วมันแบบมันไม่ใช่แค่เป็นข้อค่ะ4ข้ออะไรเงี้ยคือมันเป็นหน้า หนูก็นั่งแบบจดจดจดครูเขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้ถ้าใครไม่ส่งสมุดนะครูจะยึดโทรศัพท์ น้ำตาจะไหลยึดโทรศัพท์หนู สุดท้ายทำเสร็จนะคะคุณครูเขาไปสอนอีกคาบหนึ่งแล้ววิ่ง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 ตามไป แล้วก็เอางานไปส่งก็ได้โทรศัพท์คืนนะคะแล้วหนูก็ไปสอบสังคมนะคะแล้วก็ สังคมก็สอบง่ายมาก สอบไหว้นะคะคุณนิว สอบไหว้ไม่ยากไหว้อันไหว้แรกอะไรนะลืมแล้ว ว่า ไหว้อันแรกไหว้คางไหว้เพื่อนไหว้พี่ อัญชลีวันทาอภิวาทนี่หนูก็รู้ ไหว้แรกไหว้เพื่อนก่อนตรงนี้นะคะ แล้วก็ไหว้ครู ไหว้ผู้ใหญ่ไหว้คุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ไหว้พระ นิ้วโป้งจรดหว่างคิ้วนะคะ พอมีความรู้ <laughs> อาจจะไม่ค่อยได้ไปเรียนบ่อยแต่ว่ามีความรู้นะเราเป็นคนไทย เรื่องการไหว้เรา โอ้พี่ขำหนูทำไมเนี่ย หนูตั้งใจเรียนนะโห ถึงหนูจะเรียนไม่เก่งก็ตาม เดี๋ยวพ่อแม่ดุ ค่ะเดี๋ยวฟังเพลงกันต่อ เพลงของคุณปู่สอนเพชรนะคะ เดี๋ยวยังค้างเพลงปู่ไว้ด้วยเนี่ยยังซ้อมไม่เสร็จเลย ค่ะ ฟังเพลงเลยจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณ พี่ม่อนจ๋า รักมาก่อนใคร ถึงช้าไปต้องช้ำใจแน่น ฉันจะไปขอเธอจะร้องไปก่อน ขอโอนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ้อน รักมา5 ปี ขอคนดีของทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้น จะให้ รักเธอมากจังเหมือนจะมา ลองฉันเมื่อไร จะใช้ตายจำไว้เธอ อย่าพูดจา เขาจะเรียกเท่าไรพี่ก็ยอมเงินทองฉันพร้อมเสมอ จะให้เขาแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงนะเธอจะให้ฉันเกิดเฝ้ารอ รอจนอ่อนใจ เธอรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูป ถูกต้องลูกคอถูกต้อง หรือรังเกียจฉันนั้นดังหอต่อ สงสารเถิดน้องจะให้ฉันรอไปถึงไหน ตกใจหมดเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ไม่มีวัน รอ จนอ่อนใจ เธอรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูป หล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นดังอ่อต่อ สงสารเถิดน้องจะให้ฉันรอไปถึงไหน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า